จะเป็นยังไง ถ้าผมเล่นแบทแมนโรมมิ่งแล้วไปล้วง carry ฝั่งตรงข้ามทั้งเกม ไปดูกันเลยครับ เกมนี้เราจะต้องไปยำเซริก้าให้ร้องไห้ขี้มูกโป่งให้ได้ เซริก้าเลือดน้อยนั่นน่ะ เข้าไหมเข้าไหม เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยละกัน จังหวะนี้แหละ นี่ไง นี่ไง เป้าหมายวันนี้คือเซริก้าศูนย์สิบ <laughs>
The fuck is that?
เกมนี้เรา เกมนี้เราจะต้องไปยำเซริก้าให้ร้องไห้ขี้มูกโป่งให้ได้
Yes sir. โอ้โห
เดี๋ยวรอสี่ก่อน มามาเคคลิปก่อน รอสี่ก่อนเดี๋ยวสี่เจอกันแน่ จะล้วงให้ยับเลย อยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมเอ่ย อุ้ยไม่อยู่ เฮ้ย ลาดคลิปมันไปย้ายมันสี่ เออ สวย เฮ้ย เวลสี่แล้ว เวลสี่แล้ว ไปเร็ว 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 เฮ้ย เซริก้า เซริก้าจ๋า อุ้ย โอ้โห มันวางแท็บ แต่ได้อยู่ แต่ได้อยู่ นี่ไง นี่ไง ทืบ กระทืบ กระทืบ มังกร มังกร
มังกรมังกรมังกร
เฮ้ย เซริก้ามา
เฮ้ย
โอ้ เซริก้ามันบังอาจมาลาดมังกรเรา เฮ้ย มีแถบ มีแถบ ไม่เหยียบหรอก เฮ้ย เซริก้า เซริก้า โอ้ มันเกาะหัววะ เฮ้ย ทำไมอาญาตัวนี้มันอยู่กับ carry วะ นี่ไง มองทะลุ map มองทะลุ map เออ
กูกูกลับก่อนเพราะหมด
เฮ้ยอาญา อาญาเดินมา
ได้
คิซี่ คิซี่ คิซี่
เอาเอาเอา
เดี๋ยว
นี่ไง
เอาจริงๆเอาจริงๆนะไอ้สำหรับกูมันรู้สึกว่าง่ายเกินไปยิ่ง
อุ้ย
โอ้โห
หายเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่ค่อยสนใจว่ะ
นี่ไง ยำเซริก้าเท่านั้นเกมนี้ เฮ้ย เซริก้า หลง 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 หลงมา หลงมา
กี่คิวแล้วกี่คิวแล้วสามแล้วสามแล้ว
หลงมา เป้าหมายวันนี้คือเซริก้าศูนย์สิบ เฮ้ย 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 หลุดออกมา เดินหลุดออกมา เดินหลุดออกมาตายแน่ เซริก้าจ๋า เซริก้าจ๋า เฮ้ย เซริก้าเลือดน้อยนั่นน่ะ เข้าไหม เข้าไหม เข้าเลย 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 เข้าเลยละกัน เข้าเลยละกัน เอาให้สุด ลิง ลิง โห
ก็เล่น
ลิง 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 ไปแล้ว ลิงไปแล้ว โอ้ตาย
เอาเล่น ขอไลค์หน่อยนะ
ฟ้า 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 ขอฟ้าหน่อย เปลืองมานามาก เซริก้า เซริก้า ไป เซริก้า เซริก้าจ๋า เซริก้าจ๋า อุ้ย มีอาญาว่ะ อาญาแล้วไง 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 เปลี่ยนเป้าหมายดีไหมนะ เอาลิงดีไหมนะเว้ย เซริก้าอยู่ในป้อม เอา เอานี้เลยเลย เอาลิงเลย โดน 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 อุ้ย ฟาเรนลัม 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 เออ
ตัวนี้จะไป
โอ้โหฟอร์เรนเก็บบอดฟอร์เรนเก็บบอดโอ้โห เซริก้าจ๋าต้องโดน
ตอนเนี้ยฟอร์เรนก็เอา
เซริก้าศูนย์ห้าแล้ว ศูนย์หกได้ไหมเฮ้ยเซริก้าไม่ออกจากป้อมเลยอะกลัวแล้วกลัวแล้วมีคนกลัวแล้วเฮ้ยเซริก้า จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ นี่ไงนี่ไง
เออกี่คิวแล้วกี่คิวแล้วหกแล้วหกแล้ว
หกแล้วเป้าหมายวันนี้ต้องเกินเจ็ดสามวิสามวิสามวิ
เดี๋ยว ชิบหายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ได้บัฟฟาร์มคืนเลย โอ้
เอ้ยเอออมตะเหรอโหเกือบตายดูเลือดคลิปก่อน
เจ้า สอนยอนด้วยนะ
ฮะมีย้อนด้วยเหรอ
ไม่มีกูพูดไปงั้นแหละ
<laughs> ตกใจเฮ้ย
อ๋อโอ้
แลกเซริก้าดีไหมช็อตนี้แลกดีไหม
อย่าดีกว่าอย่าดีกว่า
ฟอร์เรนแล้วกันฟอร์เรนแล้วกันฟอร์เรนโอ้ยโอ้ยมันสวนมันสวน สวย เฮ้ยเซริก้าเซริก้าโหมันมีอายาก่อหัววะโหเซริก้าไม่ออกจากป้อมเลยอ่ะ เฮ้ยลิงโอ้โหเฮ้ยลิงโอ้โห
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
มาไงเนี่ย
เรียบร้อยโอบะ
อยู่ๆก็โผล่มาไม่ทันตั้งตัวเซริก้าเดินออกมาจากป้อมแล้ว
ถอยเกือบตายเลย
เซริก้าก้าอยู่ไหน เซริก้าหาย
เล็งกูแบบ
เซริก้าวิ่งเข้าป้อมไปแล้วเฮ้ยจังหวะนี้แหละ อ้อมอ้อมป้อมเข้าไปโอ้โห มันวางแท็บ โอ้โหแท็บอีกแล้วเดินไปไหนก็เจอแต่แท็บเฮ้ยมันไม่ออกมาเลยว่า เอาลิงละกันไหนก็ไม่ได้เซริก้าละเอาลิงไปก่อน โอ้โหเปิดแมปออกมาหน่อยขออีกตัวหนึ่งศูนย์เจ็ดขอศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ขอศูนย์เจ็ดขอศูนย์เจ็ด เซริก้าออกมาเร็ว เฮ้ยมันเปิดแมป
มันกลัวมึงขนาดนั้นเลยไอ้เชี่ยว
ไหนอยู่ไหนเซริก้าอยู่ไหน
ป้อมดีเอ้ยน้อง
เซริก้าอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หายโอ้โหโอ้โห
โอเซก้ามันอยู่แต่ในเลยอ่ะ เฮ้ย เข้าไปดีไหม
ๆเอาป้อมมือนะ
โอ้โห อันตีหมดเลยรอจนอันตีหมดอะ
นี่มันล้ำมันล้ำ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย เกมพลิกเกมพลิก เซริก้าเซริก้าเซริก้าจ๋าเซริก้าเออเออ เซริก้าเออ จะเอาเซริก้าตัวเดียวได้ตัวอื่นด้วย งง ไปครับจบเกมกันเถอะ
เกินปุยมุ้ย
ไอ้เหี้ย มันมาดูง่ายตรงไหนไม่รู้ไอ้เชี่ยว
เออ เกินไปมุย